Audio recording is on.
อันนี้ก็จะ test นะครับไฟล์วิดีโอตอนกลางคืน นะครับความละเอียด โฟร์ เค นะครับ ฟิล์มหน้าผมอยู่ประมาณ แปดสิบ นะ ฟิล์มหน้า แปดสิบ เดี๋ยวลองดู ข้อดีคือตัวนี้ครับมันสามารถ ดึงไฟล์นะครับจากกล้องได้เลยผ่านตัว Wi-Fi อย่างที่บอกก็คือผ่านแอปพลิเคชันในมือถือมีทั้ง iOS กับ Android นะครับ แล้วเราก็ดึงไฟล์ออกมาได้เลย ใช้งานสะดวก Shopee ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย เองนะ เฉพาะกล้องหน้าแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มกล้องหลังไปด้วยเนี่ยก็เพิ่มอีกแค่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเองถูกมาก ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ในความรู้สึกผม ก็ลองดูแล้วกัน อันนี้เอามารีวิวให้ดู คุณภาพตอนกลางคืน แล้วก็ตัวนี้มันมี จี พี เอส นะครับ เพราะด้วยความที่เป็น จี พี เอส เนี่ย มันก็จะบอกพวก ความเร็วได้นะครับ